สวัสดีครับวันนี้นะครับ iNewch นะครับก็จะมารีวิว อุ๊ยสินค้าอะไรไม่รู้อ่ะมีแฟลชด้วยแล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้ที่เรายังไม่ได้พูดถึงแล้วก็มีแบตเตอรี่นะแน่นอนว่าสินค้าในวันนี้นะครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับแฟลชแน่นอนสำหรับคนที่มีแฟลชใช้แล้วก็หาข้อมูลเกี่ยวกับ trigger อยู่รับรองว่าคลิปนี้นะครับได้คำตอบแน่นอนนะครับทำไมต้องมี trigger ด้วยนะครับ trigger นะครับเปรียบเสมือนตัวที่รับส่งสัญญาณนะครับระหว่างกล้องกับแฟลชนะครับให้สามารถ sync กันให้สามารถแบบว่ากดชัตเตอร์และอันนี้ก็จะออกพร้อมกับชัตเตอร์อะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่าไม่มี trigger เนี่ยทำยังไงที่จะทำให้แฟลชเนี่ยอยู่คนละที่กับกล้องได้นั่นก็คือการใช้ slave นะครับซึ่งไอ้โหมด slave เนี่ยมันทำให้ผมเนี่ยมีปัญหากับโหมดนี้มากๆเลยก็คือผมเนี่ยไปถ่ายรับปริญญาที่มหาลัยแห่งหนึ่งแล้วคราวนี้จำนวนบัณฑิตเยอะมากนะครับก็ทำให้ตากล้องเนี่ยเยอะตามตากล้องเนี่ยเขาก็ต้องยิงแฟลชกันเป็นเรื่องธรรมดานะครับซึ่งไอ้โหมด slave เนี่ยเวลาเจอแสงแฟลชเนี่ยไม่ว่าจะมาจากกล้องเราหรือกล้องคนอื่นมันก็จะออกตามเขาไปหมดแล้วที่ทำให้ผมเนี่ยตกใจมากก็คือจังหวะที่ไปยืนถ่ายภาพตอนตอนช่วงหัวค่ำซึ่งซึ่งแสงมันน้อยแน่นอนแหละครับว่าตากล้องทุกคนต้องยิงแฟลชแน่นอนอันนี้ต้องยิง ร้อยเปอร์เซ็นต์ และไอ้ตัวเนี้ยมันดันไปหันรับสัญญาณอะไปทางเขาพอดีปรากฏว่ารัวเป็นสิบครั้งแจ๊ะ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 โอ้โหแฟลชแทบพังพอถึงตอนนั้นผมนี่โอ้โหหาข้อมูลเกี่ยวกับ trigger ด่วนเลยนะครับเนี่ยตัวนี้เลย trigger ด่วนเลยคราวนี้ก็รู้แล้วว่า trigger หน้าที่ของมันคือการรับส่งสัญญาณนะครับให้สามารถสั่งงานแฟลชโดยที่แฟลชเนี่ยอยู่คนละที่กับตัวกล้องได้เป็นสัญญาณ wireless นะฮะอ่าไม่ต้องต่อสายอะไรทั้งสิ้นนะครับบางคนเนี่ยอาจจะไปเล่นรุ่นแพงเลยซึ่งแน่นอนว่ายิ่งแพงก็ยิ่งมีข้อดีซึ่งไอ้ข้อดีเหล่านั้นเนี่ยผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ได้สอบถามรุ่นพี่อะไรมาเงี้ยเขาก็บอกว่าถ้ารุ่นถูกๆแบบเนี้ยสัญญาณมันจะอาจจะมีไปชนกับคนอื่นเขาบ่อยสัญญาณชนก็คือแฟลชเนี่ยมันจะมีการตั้ง channel กันไว้ซึ่งมีอยู่สิบหก channel สำหรับรุ่นนี้นะครับสิบหก channel ก็คือมีสัญญาณช่องที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบไล่จนไปถึงสิบหกซึ่งแน่นอนว่าตากล้องคนอื่นก็อาจจะตั้ง channel เดียวกับเราเช่นเราตั้งไว้ที่ channel สามตากล้องในละแวกนั้นก็ตั้ง channel สามเวลาเขากดถ่ายรูปมาเนี่ยแฟลชเราก็ออกตามเขาเหมือนกันเอ่อ trigger กับ slave จะแยกกันแล้วนะ slave คือการแบบรับสัญญาณโดยที่ไม่อิงช่องสัญญาณอะไรเลยนะครับใครยิงมาก็ออกหมดแต่ trigger เนี่ยจะรับสัญญาณเฉพาะช่องนะครับใครตั้งช่องไหนไว้มันก็จะล็อกสัญญาณไว้แต่ถ้าเกิดว่าเขามาใช้คลื่นสัญญาณเดียวกับเราก็แน่นอนว่าออกตามเขาเหมือนกันอธิบายเพิ่มเติม trigger นะครับจะมีสองตัวเห็นไหมข้างหน้าจะเขียนว่าสองแพ็คนะครับซึ่งนั่นหมายถึงว่าตัวหนึ่งรับตัวหนึ่งส่งแต่รุ่นนี้ดีหน่อยที่ว่ามันสามารถสลับหน้าที่กันทำงานได้ตัวหนึ่งอาจจะรับตัวหนึ่งอาจจะส่งหรือว่าสลับกันตัวหนึ่งส่งตัวหนึ่งรับหรือใช้ในแบบของผมนะครับคือตัวแฟลชของผมเนี่ยไอตัว วาย เอ็น ห้าหกศูนย์ ที เนี่ยมันจะมีตัวรับสัญญาณในตัวซึ่งเป็น wireless ในตัวของมันเองเลยผมก็เลยซื้อไอตัวนี้มาแล้วก็ตั้งให้มันส่งสัญญาณทั้งสองตัวเลยส่งไปที่ channel ของตัวนี้ข้อดีคืออะไรผมมี body สองตัวก็คือ เจ็ดสิบ ดี แล้วก็ หกห้าศูนย์ ดี ตัวหนึ่งแล้วผมก็ให้ trigger เนี่ยมันติดคนละตัวไปเลยแล้วคราวนี้เวลาผมถ่ายแชะแล้วก็กล้องอีกตัวหนึ่งถ่ายแชะมันก็จะออกโดยที่ไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มเลยไม่ต้องซื้อมาสามตัวซื้อแค่สองพอสำหรับใครที่มีแฟลชรุ่นนี้ก็ถือว่าโชคดีไป รุ่นที่สูงกว่านี้ก็มี trigger ในตัวเหมือนกัน คุณก็ต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมกันเอาเอง ตัวยี่ห้อ YONGNUO นะครับ อาร์ เอฟ หกศูนย์สาม ซี ทู นะครับ เขาจะให้สายต่อมาสายหนึ่ง บางคนสงสัยว่าให้มาทำไม มันสามารถที่จะต่อ trigger แล้วก็ body ตัวกล้องนะครับ แล้วก็เอาไอ้ trigger อีกตัวเนี่ย เห็นไหมมันจะมีปุ่มเอาไปกดปุ๊บ พอกดปุ๊บมันจะกลายเป็นรีโมทชัตเตอร์ครับผม สายตัวนี้นะครับ มันจะ support หกสิบ ดี สามร้อยห้าสิบ ดี สี่ร้อยห้าสิบ ดี ห้าร้อย ดี ห้าร้อยห้าสิบ ดี หกร้อย ดี หกร้อยห้าสิบ ดี เจ็ดร้อย ดี เจ็ดสิบ ดี อันนี้ผมเพิ่มขึ้นมาเพราะผมใช้อยู่ ข้อมูลมันอาจจะเก่านิดนึง ก็ไปหาข้อมูลอัปเดตนิดนึงแล้วกันนะครับ สินค้าตัวนี้เป็นสินค้าของประเทศจีนนะครับ ก็ใครที่มีอคติหรืออะไรก็ขอข้ามไปยี่ห้ออื่นแล้วกัน แต่สำหรับผมผมฟรีครับใช้อะไรก็ได้นะครับ ที่มันใช้งานได้ อ่ะ มา unbox กันเลยดีกว่า เสริมหน่อยแล้วกันสำหรับใครที่เป็นตากล้องสายนิคอนนะครับ ก็ตอนซื้อก็ขอให้ดูดีๆหน่อยแล้วกัน อย่างตัวเนี้ยจะเห็นว่าเป็นกล่องสีแดง กล่องสีแดงหมายความว่า support Canon ส่วนกล่องสีเหลือง support Nikon นะครับ ถ้าไม่มั่นใจก็ถามคนขายเขาดีกว่า บางร้านก็ไม่มีของ Canon ขาย มีแต่ของ Nikon นะครับ ก็ดูดีๆแล้วกันนะครับ เปิดกล่องออกมานะครับ จะเห็นอย่างแรกเลย จะเห็นเป็นสายคล้ายๆ สายลำโพง แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ แจ็คมันจะเล็กกว่านะครับ ไอตัวนี้แหละที่ผมบอกว่าเอาไว้ต่อเป็นตัวรีโมทชัตเตอร์ได้นะฮะ อ่ะ วางไปก่อนนะครับ อันนี้เลยพระเอกหลักของเรานะครับ ตัว trigger นะครับ แต่ว่าวางไว้ก่อนนะครับ มาดูต่อดีกว่า trigger อีกตัวหนึ่งแน่นอนนะครับเขาให้มาสองตัว อันนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับ อย่างที่ผมเคยพูดไปหลาย ๆ รอบแล้วว่าคู่มือพวกนี้นะฮะ แล้วแต่ความเทพของแต่ละบุคคลนะฮะ ถ้ารู้ว่าตัวเองเนี่ยเก่งกล้าสามารถก็ไม่ต้องอ่านก็ได้นะครับ เอาไว้ในกล่องเหมือนเดิมนะครับ เก็บให้มันดีๆล่ะนะครับ อ่ะ เดี๋ยวปิดกล่องไปก่อน นี่นะครับ แพ็กเกจของเขาก็จะประมาณนี้ อ่ะ มาเริ่มแกะไอ้พวกนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีใช้งานกันเลยดีกว่าครับ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่แกะออกมาจากกล่องแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ามี trigger จำนวน สอง ตัว แล้วก็มีสายนะครับ ที่ผมบอกว่ามันสามารถเอาไปต่อกับ trigger แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเข้ากับ body ใช้เป็นรีโมทชัตเตอร์ได้นะครับ อ่ะ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มแกะกันเลยดีกว่านะครับ ว่าอ่ามันทำงานยังไง แล้วก็จะทดสอบไปดูด้วยนะครับ เอาออกมา หนึ่ง ชิ้นนะครับ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะครับ นี่เป็นไงล่ะ พอเห็นปุ๊บก็อึ้งกิมกี่เลยทีครับ ก็เนี่ยเห็นไหมพัสดุมันไม่ได้แจ่มแจ้งอะไรนักหนาเลยนะครับ ลองดูใกล้ๆนะครับ จะเห็นว่าข้างหน้านะครับก็จะเขียนว่า YONGNUO RF หกศูนย์สาม ซี แล้วก็ ทู นะครับ มาดูลักษณะภายนอกหน่อยนะฮะ ภายนอกนะครับก็อย่างที่เห็นเลยจะมีปุ่มปุ่มหนึ่งไว้กดที่ผมบอก มันสามารถกด test flash ก็ได้นะครับ หรือว่ากดเป็นรีโมทชัตเตอร์ก็ได้นี่ มันจะเป็นสอง step นะ step หนึ่งกดเบาๆ อีกครั้งหนึ่งกดแรงๆนะฮะ อ่ะ มาดูด้านข้างหน่อย ด้านข้างนะครับ จะเห็นว่ามีสวิตช์ off ก็คือปิด ที เอ็กซ์ แล้วก็ ที อาร์ เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ ที อาร์ เอ็กซ์ คืออะไร ที เอ็กซ์ คือปรับให้มันเป็นตัวส่งสัญญาณ ซึ่งสามารถติดบนหัวกล้อง ส่วนอันต่อมา ที อาร์ เอ็กซ์ คืออะไร ที อาร์ เอ็กซ์ คือตัวรับนะครับ ก็คือถ้าเราตั้งอันเนี้ยเราต้องเอาไปติดกับแฟลชนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นตัวรับสัญญาณแล้วก็สั่งงานแฟลชออกไปนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ด้านนี้นะครับจะเห็นว่าเป็นรูเหมือนรูหูฟัง นั่นก็คือรูที่ต่อกับไอตัวสายตัวนี้นั่นเองนะครับ ด้านบนนะครับ ด้านบนคืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูว่าด้านบนมันใช้ทำอะไรได้นะครับ เราก็หยิบแฟลชมา จะเห็นว่ามันจะมีฐานแบบนี้ใช่ไหม เราก็เสียบเข้าไปครับแล้วก็ล็อกครับ ล็อกให้เรียบร้อยนะครับ หน้าตาจะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ กลับมาที่ตำแหน่งเดิมก่อน ซึ่งแน่นอนว่าตรงนี้นะครับ มีแบตเตอรี่ขนาด เอ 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 นะครับ A สามตัว ตอนแรกผมก็นึกว่ามันใช้แบตเตอรี่ เอ เอ นะครับ เหมือนรีโมททีวีทั่วไป แต่เปล่าเลย มันใช้ก้อนเล็กนะครับ เวลาซื้อก็หาดีๆหน่อยแล้วกัน อย่าไปซื้อผิดรุ่นนะครับ นี่พอใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อย่างที่บอกตอนแรกเรื่องของสัญญาณของช่องแฟลชนะครับ ที่เราจะตั้งกันเนี่ย มันจะอยู่ด้านในนะครับ ก็คือก่อนที่เราจะใส่แบตเนี่ยก็ให้เราตั้งช่องสัญญาณไว้ก่อน อย่างที่ผมตั้งเนี่ยคือช่องสามนะครับ มันจะเป็นศูนย์ ศูนย์ สาม ศูนย์นะครับ ก็เท่ากับว่าช่องสาม ส่วนวิธีปรับเนี่ยไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตดูว่าเฮ้ยถ้าเราอยากจะได้ช่องสิบห้าเนี่ยมันปรับยังไง มันจะเป็น pattern ของมันอยู่ ก็ให้ไปลองหาข้อมูลดูได้นะครับ คราวนี้เราก็ใส่แบตเตอรี่เลย หลังจากที่เราใส่แบตเตอรี่เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ปิดไป พอปิดแล้วยังไงต่อนะครับ ก็ให้เราทำการเปิดตัว trigger นะครับ อย่างตอนนี้ผมเปิดเป็น ที เอ็กซ์ นะครับ ก็คือตั้งให้มันเป็นตัวส่งนั่นเอง ตัวส่งนะครับ เวลาเรากดตรงนี้มันก็จะเป็นไฟเขียวขึ้น พอเรากดแรงๆก็จะเป็นไฟแดงขึ้นนะฮะ แล้วถ้าเราตั้งเป็นตัวรับล่ะครับ อีกฝั่งหนึ่งจะขึ้นเขียว ซึ่งหมายถึงว่ามัน standby อยู่นั่นเอง พอเรากดก็เหมือนกันครับ กดแรงๆก็จะเป็นสีแดง มันสามารถตั้งเป็นตัวส่งได้ เป็นตัวรับก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองต่อสองตัวให้ดู ขั้นแรกใส่แฟลชก่อน ไอ้ใส่แบตก่อนนะครับ สัญญาณนะครับต้องตรงกันนะครับ ศูนย์ ศูนย์ สาม อย่างที่ที่ผมตั้งเลยนะครับ เป็นเหมือนว่าเราจองสัญญาณนี้แล้วอะไรประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าสัญญาณมันชนกับคนอื่นก็ให้ลองเปลี่ยนมาตั้ง trigger ใหม่ เอาเป็นสัญญาณอื่นแล้วกัน จะได้ไม่ชนกับคนอื่นเขา คราวนี้อ่ะเปิด เดี๋ยวผมจะทดสอบนะครับ กดตรงนี้ให้ดูเป็นการ test แฟลชนะครับ ว่าสัญญาณเนี่ยมันทำงานยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งตัวนี้เป็นตัวส่งนะครับ แล้วก็ตั้งอีกตัวหนึ่งเป็นตัวรับนะครับ เป็น ที อาร์ เอ็กซ์ แล้วก็ติดกับอันนี้ดู จะเห็นว่าตอนนี้ติด trigger แล้ว ผมเปิดแฟลชนะครับนี่ตอนนี้มันเป็นหมวด M อยู่นะครับ เพื่อให้มันรับสัญญาณจาก trigger เดี๋ยวผมตั้งแฟลชนอนไว้ดีกว่า จะได้เห็นชัดๆนะครับ นี่ดูที่รีโมทนะครับ ผมกดเบาๆปุ๊บ เพื่อให้มันเตรียมพร้อมจะขึ้นสีเขียว พอกดแรงๆปุ๊บ เห็นไหมฮะ แฟลชจะทำงาน อ่ะ ลองดูชัดๆอีกรอบนึงครับ อ่า เห็นไหม อันนี้ผมตั้งหมวด M ไว้นะ หมวด M ก็คือ อ่า รับสัญญาณจาก trigger แต่ถ้าเกิดผมถอด trigger ออก ปล่อยให้มันรับสัญญาณจาก wireless ก็คือต้องมาตั้งตรงนี้นะครับ เลื่อนไป เลื่อนไป นี่ ให้มันเป็น wireless แบบนี้ แล้วเราก็ตั้ง channel ให้มันตรงกัน อ่ะ มา test อีกรอบหนึ่ง ดูที่รีโมทนะฮะ ผมกดเบาๆเพื่อให้ขึ้นสัญญาณเตรียมพร้อม แล้วกดแรงๆ ฟึบ เห็นไหมฮะ ไม่ต้องพึ่ง trigger อีกตัวหนึ่ง เพราะว่าตัวแฟลชนั้นมีตัวรับสัญญาณอยู่แล้ว นี่ก็คือการใช้งานง่ายๆนะครับ ก็เอาไปประยุกต์ใช้นะครับ จริงๆมันก็คือการใช้งานจริงๆนั่นแหละ แต่ว่าผม test ให้ดูคร่าวๆนะครับ โดยที่ไม่ได้ไปถ่ายในการใช้งานจริง เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดแฟลชก่อน ผมจะให้ดูว่าเวลาตัวหนึ่งมันส่งตัวหนึ่งมันรับเนี่ย มันต่างกันยังไงนะครับ ตัวนี้คือตัวส่งนะครับ เวลาผมกดเบาๆรอบหนึ่ง เห็นไหมฮะ สัญญาณสีเขียวจะขึ้นพร้อมกัน แล้วผมลองกดแรงๆ ฟึบสัญญาณสีแดงจะขึ้นพร้อมกันนะครับ อันนี้คือการทำงานของมันนะครับ อ่ะ คราวนี้นะครับ ผมลองสลับดูบ้าง อย่างที่ผมบอกตอนแรกว่ามันสามารถสลับหน้าที่กันได้ ผมก็ลองปรับไปที่ตัวส่ง อันนี้นะครับ ที่ติดอันนี้ไว้ ผมจะตั้งเป็นตัวส่ง อันนี้ตั้งเป็นตัวรับนะครับ อ่า ย่อมาจาก receive นะครับ จำง่ายๆเลย โอเค ผมลองกดนะครับ นี่นี่นี่ผมลองกดตัวนี้ตัวขวานะครับ แล้วก็กดแรงๆรอบหนึ่ง พอเราตั้งเป็นตัวรับ พอเรากดนะครับ ไอตัวนี้จะไม่ทำงาน เพราะว่าเราเรากำหนดหน้าที่ของมันอยู่แล้วว่าตัวไหนตัวส่งตัวรับนะฮะ คราวนี้นะครับ เราจะมา test การทำรีโมทชัตเตอร์ให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอา Canon หกห้าศูนย์ ดี มาทดสอบให้ดูแล้วกัน วิธีการใช้งานจาก trigger เป็นรีโมทชัตเตอร์นั้นเขาทำยังไงนะครับ อย่างแรกเลยนะฮะ แกะสายอันนี้มาก่อนเลยนะครับ คราวนี้นะครับ วิธีที่จะใช้งานเนี่ย อย่างแรกเลยก็คือต้องเอาสายตัวนี้นะฮะ ไปเสียบเข้ากับ trigger ตัวใดตัวหนึ่ง เลือกเอาละกัน วิธีก็เสียบเข้าไปเลยครับ เหมือนเสียบหูฟังโทรศัพท์ยังไงอย่างนั้น อ่ะ แล้วเราก็เอา trigger ไปต่อกับข้างบน เพื่อที่จะไม่ต้องมาห้อยอะไรกับกล้องอะไรเงี้ย ก็ต่อไปกับข้างบนเลยก็จบแล้ว ต่อมาก็ให้ทำการล็อกขั้นตอนต่อมานะครับ อ่ะ จะได้ให้เห็นชัดๆกันไปเลยนะครับ ดูตรงข้างๆของตัวกล้องนะครับ จะเห็นว่ามีสล็อตของสายลั่นชัตเตอร์อยู่นะครับ ก็ให้เราเปิดออกมา จะเห็นว่ามันต่างกับรูไมค์ยังไงนะครับ รูไมค์เนี่ยจะมีขนาดใหญ่กว่า ส่วนรูสายลั่นชัตเตอร์จะมีขนาดเล็กกว่านะครับ ให้เราทำการเสียบเข้าไปเลยครับ คราวนี้มันก็ใช้งานได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองดูกันเลยดีกว่า ให้เห็นหน้าจอของตัวกล้อง ตอนนี้มาถึงขั้นตอนในการตั้งค่า trigger เล็กน้อยนะครับ ก็คือให้ตั้งนะครับทั้งสองตัวนะครับ เป็นตัวรับทั้งคู่นะครับ เป็น ที อาร์ เอ็กซ์ แล้วก็ ที อาร์ เอ็กซ์ ทั้งคู่นะครับ คราวนี้มาดูชัดๆนะครับ เดี๋ยวผมจะกดชัตเตอร์แล้ว กดเบาๆรอบหนึ่งนะครับ เพื่อให้ตัว trigger เหมือนเตรียมพร้อม ตอนนี้นะครับ ขึ้นสีเขียวทั้งสองตัว แล้วก็กดแรงๆรอบหนึ่ง ฟึบ คราวนี้นะครับ กล้องจะนับถอยหลัง เก้า แปด เจ็ด หก ห้า นะครับ สี่ สาม และ สอง และ หนึ่ง ตามลำดับนะครับ แล้วก็ แชะครับผมนี่เป็นไงล่ะ คราวนี้เราก็ได้รีโมทชัตเตอร์ใช้แล้วนะครับสำหรับใครที่จะไปประยุกต์นะฮะซื้อครั้งเดียวคุ้มแน่นอนนะฮะไม่ต้องไปซื้อรีโมทอะไรเพิ่มเติมเลยนะฮะเอามาใช้งานแฟลชแล้วก็ประยุกต์ใช้ด้วยกันได้อีกโอ้โหเรียกว่าสุดยอดนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังพี่นิวเขาพูดปิดท้ายนิดหนึ่งนะครับเป็นยังไงบ้างครับวันนี้เราก็ได้มาดูรีวิวนะครับ YONGNUO RF หกศูนย์สาม ซี ทู นะครับเรียกได้ว่า ราคานี่เกินคุ้มจริงนะฮะ แม้ว่าจะเป็นยี่ห้อจีน แล้วก็หลายคนบอกว่าสัญญาณมันชนกันนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยนิยมใช้ เพราะมันอาจจะถูกหรืออะไรสักอย่าง แต่สำหรับคนที่อยากลองเล่นแสงเงาด้วยงบที่มันแบบไม่แพงมากนะครับ แล้วก็เอาไปถ่ายงานได้เนี่ย ผมว่าตัวนี้นี่ก็ค่อนข้างที่จะให้คะแนน แปด เต็ม สิบ เลย เรื่องราคาด้วย แล้วก็เรื่องฟีเจอร์ที่มันเพิ่มขึ้นมานะครับ สามารถทำเป็นรีโมทชัตเตอร์ได้ด้วยนะฮะ ก็เรียกได้ว่าก็คุ้มอะฮะ เราก็มาพูดถึงราคากันหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับไอตัว trigger นะครับ แม้ว่าไอวัสดุมันเนี่ยจะไม่ค่อยดีเหมือนรุ่นแพงๆ รุ่น สามพัน อะไรเงี้ย แต่ว่าราคานี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วล่ะทำได้ขนาดนี้ก็เรียกว่าโอเคแล้วนะครับ ราคานะครับตัวนี้ถ้าไปหาตามร้านเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อย จะอยู่ประมาณนี้ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย อะไรประมาณเนี้ยนะครับ ลองไปเดินหาแล้วก็ลองต่อราคาดู แต่รอบนี้ผมจะไม่พูดชื่อร้านแล้วกันนะครับ ก็เอาเป็นว่าใครที่ติดตามคลิปนะครับเก่าๆของผมเนี่ย ผมก็พูดอยู่แค่ร้านเดียวเท่านั้นแหละ ก็ลองไปหาดูได้ว่าอยากได้ถูกๆนะไปร้านไหน ยังไงวันนี้นะครับ iNewch ก็ต้องขอจบการรีวิว รีวิว รีวิวอีกแล้วนะครับทำแต่คลิปรีวิวช่วงนี้ต้องจากลาไปก่อนนะครับสำหรับรอบหน้านะครับจะเป็นคลิปรีวิวเกี่ยวกับไอ้ตัวนี้นะครับมา spoil ไว้ก่อนนะครับนี่เป็นไงล่ะ spoil เลยปกติไม่เคย spoil คลิปหน้านะเนี่ยนี่รอบหน้านะครับก็จะเป็นการรีวิวเกี่ยวกับแบตเตอรี่ grip นะครับยี่ห้ออะไรเดี๋ยวเราขออุบไว้ก่อนแต่สำหรับบางคนอาจจะรู้แล้วนะฮะว่ามันเป็นยี่ห้ออะไรเอาเป็นว่าตัวนี้คุ้มอีกแล้วนะครับก็ร้านเดียวกันเลยเอาเป็นว่านะครับสำหรับใครที่อยากจะเห็นรีวิวสินค้าตัวนี้นะครับก็แนะนำว่ากด Subscribe ช่อง iNewch ไว้นะฮะไปกดไลค์ด้วยนะในแฟนเพจ facebook dot com slash inewch ส่วน YouTube ก็เป็น youtube dot com slash inewch เช่นกันนะครับยังไงวันนี้นะครับ iNewch ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับคลิปหน้ารู้อยู่แล้วว่าเป็นอะไรก็ขอให้ติดตามที่หน้าเพจหน้า Facebook หน้าอะไรก็แล้วแต่หน้าพิซซ่าก็ได้นะฮะก็ขอให้ติดตามกันนะครับยังไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม บ๊ายบาย